ครับ สวัสดีครับ บรรดาปี้น้องยูทูบ ปี้น้อง FC ตี้น่าฮักทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ ก็วันนี้อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version เหมือนเก่าเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ ล่วงหน้ามาก่อนนะ น้องแนนนึ่งข้าวยังบ่เสร็จเตื้อ ล่วงหน้ามาเพื่อที่จะติดตั้งเนาะ ร้านของเฮาเนาะ ก่อนอื่นเอาผ้าเต็นท์ออกไปก่อนเนาะ เอาเต็นท์ออกไปก๋างก่อน นี่ ก๋างมันตัดเนี่ยเนาะ ต้องไปไก๋ <laughs> ไปไก๋ขี้คร้านขนแบกไก๋เนาะ เอาใก้ๆ นี่ละ ช่วงเจ๊าๆ นี่ยังบ่เติ๊กหยังเตื้อเนาะ นะ สะดวกสบายในก๋านก๋างเต็นท์ นี่ ก๋างง่ายๆ เนาะครับเนาะ คนเดียวก็ก๋างได้ เหมือนต๋อนแรกๆ ตี้ซื้อมาใหม่ <laughs> จะก๋างนี่ก็ต้องก๋างขามันก่อนเนาะ ก๋างขาเรียบร้อยก็เอาผ้าใบมันขึ้นปกเนาะ ก็ยากพอสมควรเนาะ ก็พอดีว่ามีคนแนะนำมาว่า บ่ต้องเอาผ้าเต็นท์มันออกอี้หรอก ร้อนไปตึงอย่างนั้นเลย เฮาก็เลยลองผ่อ โอ้ เป๋นว่าเข้าท่าแต๊เนาะ ต้องได้เอาผ้าใบมันออกเนาะ ก๋างคนเดียวก็ได้เนาะ ต๋อนแรกๆ ต้องก๋างสองคน <laughs> ต๋อนนี้ก๋างคนเดียวก็ได้เนาะ ง่ายๆ อู้ นักกีฬา นักอะหยังก็ นักวิ่งเพื่อสุขภาพเนาะครับเนาะ <laughs> นักวิ่งเพื่อสุขภาพ โอเค ใก้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว อึ๊บ เรียบร้อย ต่อไป ทางด้านนี้ หนึ่ง สอง อึ๊บ เสร็จเรียบร้อย ดึงก่อน ดึงผ้ามันลงมาหุ้ม ดึงผ้ามันมาลงมาหุ้มไอ้ปลอกตี้เสานี่เนาะ โอเค เสร็จแล้ว ไป ยกย้าย อึ๊บ เอ้า ยังบ่ได้เตื้อ อึ๊บ นี่ ไป ไป หนี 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 รถกระเติกว่ะ <laughs> นี่ เข้าไปนิดหน่อยแล้ว อ่ะ ได้ยัง อึ๊บ นิดหน่อย นิดหน่อย โอ้ ยกขาขึ้นเนาะ ขามันนี่ก็ยืดได้ หดได้เนาะ <laughs> ยืดหื้อมันขึ้นสูงหน่อยนึ่ง นี่ มันจะมีล็อกของมันเนาะ ล็อกแรกนี่ก็พอดีพอดีละ มันจะมีฮูนี่หลายฮูอยู่ ได้ที่หรือยัง โอเค เอากะ เอา ยกขานี่ขึ้นมาก่อน นี่ พอได้ พอได้ ต่อไป ขาสุดท้าย อึ๊บ เรียบร้อย อ่ะ ผู้ช่วยมาพอดี นึ่งข้าวสุกเรียบร้อย ไป ย้ายรถเข้าฮ่มก่อน เข้าเต็นท์ก่อน บาย โอเค น่าจะได้แล้วเนาะ เห็นหรือยัง อ่ะ รื้อ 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 เตะ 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 ดึงสายยาง ดึงเชือกมันออกก่อน
ว้าว Thank you.
เก็บของออก เก็บของออก ช่วยกัน ช่วยกัน เอาโต๊ะไปกาง โอ้ย กล่องนี้ก็หนักพอสมควรเหมือนกั๋นนะ หลายโลอยู่เนี่ย มีหลายอย่างเนาะ ไหนจะจิ๊นหมูเนาะ ไหนจะลูกจิ๊น ไหนจะไส้อั่วเนาะ โอ้ย ปอมีน้ำแข็งด้วยเหมือนกั๋นอยู่เนาะ ก็เลยหนักพอสมควร มา ยกเตาออกมา ติดตั้งเตา ใจเย็นๆ สักครู่ก็ได้ปิ้งละเนาะ ติดตั้งเตา ติดตั้งแก๊สเนาะ เอาขาป้ายออกไป ตี๋นป้าย เต๊อะ โอ้ เด็กแว้น ไปไหนกั๋นล้ำเหลือ โอเคเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะยาวลงไป ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ให้กับเฒ่าซิ่งตวยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะ ไว้ปะกั๋นในคลิปต่อๆ ไปเนาะ ขอปี้น้องโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็ขอหื้อสมดังความมุ่งมาดปรารถนานะครับเนาะ มีสุขภาพพลานามัยตี้สมบูรณ์แข็งแรงเนาะ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จ๋น เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เหมือนกั๋นทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย